สวัสดีครับ ลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นฝอยละเอียดสะพายหลังระบบโรตารี่ ที่ใช้ในงานสาธารณสุขนะครับ ที่ชื่อว่า SUPER ROTARY นะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องที่ มีประโยชน์ทางด้านกำจัด พ่นกำจัดยุงแมลง ควบคุมไข้เลือดออก ควบคุมไข้ระบาดตามหน่วยงานสาธารณสุข หรือตามหน่วยงานท้องถิ่นนะครับ ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็จะผ่านมาตรฐานจาก บัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ด้วยนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งทางหน่วยงานนะครับสามารถ ตั้งสเปคแล้วก็สั่งซื้อได้อย่างเป็นไปตามระเบียบที่ทางสำนักงบประมาณแล้วก็กรมบัญชีกลางกำหนดนะครับ อ่าครับผม เครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องที่มีความแข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้ยาวหลายหลายปีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวถังน้ำยา ตัวถังน้ำยาบรรจุสารเคมีนะครับ ก็จะมา พร้อมกับความจุที่สามลิตรนะครับ โดยที่ถังเนี่ยครับก็จะมี ความแข็งแรงทนทานนะครับ สามารถทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีได้นะครับ ครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็น มอเตอร์ มอเตอร์ก็จะมีกำลังอยู่ที่ สอง แรงม้าหรือว่า หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ มากับ ถังบรรจุน้ำยาเชื้อเพลิงที่มีความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ครับผม ส่วนต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นระบบโรตารี่นะครับ ตรงตรงนี้นะครับจะเป็นโรตารี่ของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวกรองฝุ่นนะครับ ไม่ให้ฝุ่นเข้าเครื่องนะครับ ครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็น วาล์วควบคุมอัตราการไหลของน้ำยานะครับอ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อลมนะครับ ซึ่งส่งลมให้เข้าไปในที่หัวพ่นนะครับ เพื่อทำการพ่นออกมาครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสายซึ่งเป็นสายที่มีความแข็งแรง สามารถทนทานต่อการกัดกร่อนของสารเคมีได้นะครับ ครับผม ส่วนต่อไปตรงนี้ หัวพ่น หัวพ่นตรงนี้ก็จะเป็น หัวพ่นละอองฝอยละเอียดนะครับ ตรงหัวเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้หัวเบอร์อะไรนะครับ โดยที่เราก็จะมี หลายเบอร์ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ เพื่อที่จะอยู่ที่หน้างานนะครับว่าต้องการใช้ละอองใหญ่หรือว่าละอองเล็กนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่กดปุ่มพ่นปึ้ง น้ำยาก็จะออกมานะครับ ครับผม ตัวเครื่องก็จะมาพร้อมสายสะพายที่มีความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ สายสะพายสองฝั่ง อ่าครับผม ตัวเครื่องก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบสามกิโลนะครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับใช้งานในทางหน่วยงานราชการนะครับอบต อบจ เทศบาล รพสท อนามัย หลายหน่วยงานในภาครัฐก็เลือกใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ควบคุมกำจัดยุงและแมลง ในงานสาธารณสุขนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่กำหนดสเปค เป็นไปตามที่ทางสำนักงบประมาณแล้วก็กรมบัญชีกลางรวมถึงกรมควบคุมโรคกำหนดนะครับ ว่าเป็นเครื่องที่มีสเปคได้มาตรฐานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ได้มาตรฐานผ่าน การตรวจสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ว่าละอองต่ำกว่า สามสิบ ไมครอนนะครับ ซึ่งเป็นละอองที่สามารถพ่นกำจัดยุงและแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อ่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมของเครื่องพ่นละอองฝอยระบบโรตารี่ที่ชื่อว่า SUPER ROTARY นะครับ ตัวนี้ก็นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเห็นสาธิต หรือต้องการเห็นเครื่องหรือต้องการสั่งซื้อเครื่องก็สามารถโทรมาสั่งได้ที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า หรือว่า ไลน์ at ENRICH FOGGER นะครับ เครื่องเราก็จัดส่งทุกหน่วยงานทุกเทศบาลทั่วประเทศเลยนะครับ ครับผม ยังไงก็ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์กันมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับ สวัสดีครับ